สวัสดีครับพี่น้อง ท่านผู้จะรวยทุกท่านครับพี่น้อง เอฟ ซี พอพารวยครับ กลับมาพบกันเช่นเคยในทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนา รวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์ครับ พบกับในรอบของวันศุกร์ที่สี่สิงหาคมมา ศุกร์ที่สี่สิงหาเรามาแก้มือกันมาล้างตากัน เนื่องจากพฤหัสที่สามเมื่อวานนี้แนวทางหลุดจ้ากระจายเลยเนาะมาแต่เด่นครับเจาะไม่มาสักตัวเลยโอ้โห บันทึกไว้เลยครับ มาสรุปแนวทางวันพฤหัสที่สามก่อนเนาะ เฉพาะกิจศูนย์หนึ่งเจ็ดล่างแปดห้าพิเศษ เจ็ดสามสามล่างเจ็ดห้าปกติครับสองแปดแปดล่างหกสี่ วี ไอ พี ครับแปดแปดหนึ่งล่างสี่หกฮั่นแน่เป็นไงครับ เจาะหกหกเก้าเก้าห้าห้ามาแปดแปดสามสามเจริญละ <laughs> เออ เด่นหนึ่งมาเฉพาะกิจครับเด่นหกมาปกติ ที่เหลือ ให้อะไรครับหนึ่งหกมาหนึ่งเจ็ด ให้อะไรครับสามหกให้หกสามมาหกสี่ จะเหลือไหมล่ะ <laughs> วี ไอ พี ให้ห้าสี่มาหกสี่เออมาสี่หกนะมันจะเหลือไหมล่ะ ไม่รอดครับพี่น้องอ้าวชุดสามตัวเมื่อวานใครตัดเล่นแตกอยู่นะแปดห้ากับแปดหนึ่งเนาะอ้าว แปดหนึ่ง แปดห้าเนาะมาอยู่นะ อ่ะ ก็ตามแต่พอดีหวยมีเข้าไม่หลุดเนาะบันทึกไว้ใน Guinness Book แล้วครับ วันที่สามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกแนวทางพอพารวยหลุดจ้าหนึ่งวันในรอบปีหกหกมาตามกันต่อครับพี่น้องวันนี้เราจะแก้มือล้างตาให้กับวันพฤหัสที่สามเนาะ เนื่องจากวันพฤหัสที่สามนี้สี่นอยน็อกพอพารวยแบบ โอ้โหคลาดสายตาไปเลยเนาะแม่ ให้มาดีทุกรอบแต่ขาดไปแต้มเดียวทุกรอบแม่มันเป็นจังใด อ้าวบันทึกไว้พี่น้องบันทึกไว้เลยครับ วันที่สามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกพอพารวยหลุดจ้าบันทึกไว้เลยพี่น้อง ปีหกห้าครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยสามร้อยหกสิบห้าวันครับพอพารวยหลุดไปแค่สี่วันนะสำหรับปีที่แล้วอ่าปีนี้ ย่างเข้าเดือนที่แปดแล้วเพิ่งหลุดไปหนึ่งครั้งอ้าว ก็หวยมันมีเข้าไม่หลุดเนาะสำหรับพอพารวยนี้เข้าเฉพาะเด่นไม่นับครับถ้าเจาะไม่เข้าไม่นับนะจ๊ะ มาไปกันต่อพี่น้องเฉพาะกิจหนึ่งแปดพิเศษหกสี่ปกติสี่เก้า วี ไอ พี สามเก้ามามาดูสามเก้า สี่เก้ามันสิออกบ่เด็กบ้านแอดเนี่ยมามามา สามหกศูนย์สี่เด่นวันพี่น้องสามหกศูนย์สี่เด่นวันหุ้นบ่ายจัดไปเลยรัวๆกับกับหวยรอบบ่ายนะ เก้าเก้าสี่สี่ครับให้เก้าเมื่อไหร่อย่าลืมตีลังกาเป็นหกไว้นะครับสามตัววันนี้ให้สามชุดเหมือนเดิมเมื่อวานเนี้ย สองชุดตรงนี้นะครับแปดห้ากับแปดหนึ่งมานะครับมาในตารางเลยนะอย่าลืมตัดเล่นด้วยนะครับแต่แอดชอบนี่ครับเก้าแปดเก้าแอดชอบมากเลยกับหนึ่งสามแปดนะครับอ้าว ฝากไว้เป็นแนวทางนอกตารางและในตารางครับ สองทุ่มสาวฝากของลาวพัฒนาครับสี่สามแปดนะครับรอบที่แล้ว ให้ไหลรัวๆแตกด้วยไหลให้แปดเจ็ดด้วยเนาะแตกด้วยมาวันศุกร์นี้จะเฮงจะปังสมชื่อไหมจะรักษากิตติภูมิชื่อเสียงตุของพอขาดรวยไว้ได้ไหมมาลุ้นไปด้วยกันครับศูนย์สามแปดสี่ นี่ให้เลขบ้านเลยเป็นไงล่ะศูนย์สามแปดสี่ เจาะโชว์สองตัวครับสามแปดสองสี่อ่า ชุดฟันสามตัวนะจ๊ะก็อย่าลืมนะตัดเล่นหน้าและหลังไปและกลับเสมอนะจ๊ะอ้าวฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับวันศุกร์นี้ลาว ไม่น่าจะเบิ้ลนะครับไม่น่าจะเบิ้ลเนาะอ้าว ก็ใช้ดุลพินิจของพี่น้องแล้วกันเนาะชอบเบิ้ลก็ตัดเบิ้ลไปนะครับ ซีน้อยและลาววันศุกร์เรามาเฮงมาปังด้วยกันครับ ขอบคุณที่ติดตามผมด้วยชมครับดูแนวทางและกดไลค์นะจ๊ะไม่งั้นไม่ปัง